สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม มารับชมนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีคนด่านขุนทดนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวครับ เข้าทุกงวดนะครับผม แล้วก็จะให้ FC เบิ่งสูตรไปนำนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ 0 ตัวเดียวนะครับ 0 มา 90 นะครับ แล้วก็หลักสิบล่างนะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีคนด่านขุนทดนะครับ เพิ่นให้มาแล้วนะครับ มีสูตรให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมา 790 มา 9 สูตรนี้น่าจะได้หลายเซียนหลายอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ได้มาตัวเดียวกันนะครับ จังมาเบิ่งจังมาฟังนำกันนะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะลงให้ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ บรรยากาศยามมื้อคืนพี่น้อง บ้านตรงข้ามนะครับ มีบุญ เสียงภาพยนตร์เสียงหนังพี่น้องครับ บ้านอยู่ติดกันกับบ้านยายน้อยฝันแม่นครับ วันนี้มีรำวงนะครับ แล้วก็มีภาพยนตร์นะครับ เป็นบุญเดือน 4 บุญผะเหวดนะครับ มื้ออื่นก็จะเป็นหมอลำนะครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ 2 วัน บุญบ้านเพิ่น 2 วัน 2 คืน 3 วันนะพี่น้องเนาะ คืนนี้เป็นรำวงกับภาพยนตร์นะครับ คืนวันที่ 3 เป็นหมอลำพี่น้องนะครับ หมอลำคณะใหญ่นะครับ เอามาเบิ่งนำกันนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีคนด่านขุนทดนะครับ <coughs> พูดนะครับ เสียงหนัง <laughs> เอานะครับ มาเบิ่งงวดที่ผ่านมานะครับ คนด่านขุนทดสูตรเลขวิ่งนะครับ พี่น้องเฮ็ดเป็นบ่ นี่ครับ งวดที่ผ่านมา งวดนี้บ่าวเฒ่าเฮ็ดไว้ให้แล้วนะครับ จังเบิ่ง เห็นไหมครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับ 6 บวก 6 ได้ 12 บวก 6 เป็น 18 ได้ 8 8 บวก 2 คงที่ได้ 10 ได้ 0 นะครับ งวดที่ผ่านมาได้ 0 มา 90 นี่ครับ เอาเลขท้ายนะครับ รางวัลที่ 1 ตั้งนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ เลขวิ่งตัวเดียววิ่ง 0 นะครับ งวดที่เพิ่นให้มางวดที่แล้ว แล้วก็หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่างนะครับ 790 นะครับ หลักหน่วยบ่เข้านะครับ ถ้าจับใส่ 0 นี่ก็จะเข้า 90 ตรงๆ เลยพี่น้อง งวดนี้บ่าวเฒ่าจะจับใส่ได้อพี่น้องเด้อ หลักสิบล่าง สูตรนี้นะครับ ได้มาหลายเซียนหลายอาจารย์เนาะครับ ได้มาตรงกันได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีสูตรนะครับ สูตรเพิ่นก็ส่งมาให้บ่าวเฒ่านำครับ สูตรหลักสิบล่างนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะคำนวณเลขวิ่งตัวเดียวนะครับผม วิธีตั้งนะครับ เอาเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 นะพี่น้อง หลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับ บวกหลักหน่วย แล้วก็บวก 2 คงที่ นี่ครับ งวดที่ผ่านมาได้ 0 มา 90 นะครับท่านผู้ชม หลักสิบล่าง 790 <laughs> งวดนี้นะครับ น่าจะมาตัวเดียวกันนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันนะครับ สูตรเพิ่นกะส่งมาให้นะครับผม ไปเบิ่งนำกันครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม มารับชมต่องวดครับ ผู้ใหญ่ใจดีคนด่านขุนทดนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ก็ถือว่าสถิตินี่บ่าวเฒ่าเฮ็ดย้อนหลังห้างวดนะครับ เข้ามาแล้วห้างวด รวมงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 6 แต่ว่าย้อนไปหลายงวดก็เดินดีนะครับพี่น้อง แล้วก็หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่าง งวดนี้เพิ่นกะส่งมาให้แล้วพร้อมสูตรนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับ หลักสิบล่างนะครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีคนด่านขุนทดนะครับ สูตรหลักสิบล่างน่าจะได้หลายเซียนหลายอาจารย์นะครับผม เพราะว่าเบิ่งแล้วมาตรงกันนะครับ ตรงกันก็ดีนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนหลักสิบล่างให้ก่อนนะครับ หลักสิบล่าง เดินดีครับผม เพิ่นส่งสูตรมาให้พร้อมพี่น้อง <laughs> แต่ละเซียนเพิ่นอาจจะมีสูตรเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่าง 356 ตรงกันว่าท่านผู้ชม ตรงกันหลายเซียนหลายอาจารย์นะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับผม เดี๋ยวจังเบิ่งสูตรนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 16 ครับ 10 ล่าง 10 ล่างครับ 10 ล่างงวดนี้นะครับ ได้ 356 นะครับ 356 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะจับใส่เลขเด่นให้ได้พี่น้องเด้อนะครับ เลขเด่นงวดนี้นะครับ เลขเด่นงวดนี้นะครับ วิธีคิดท่านผู้ชมนะครับ วิธีคิดนะครับ เอาเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวนะครับ 481 นะครับท่านผู้ชม 481 หลักร้อย หลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับ 4 บวก 4 เป็น 8 นะครับ ไปบวกหลักหน่วย หลักหน่วยคือ 1 นะครับ 8 บวก 1 ได้ 9 บวก 2 คงที่นะครับ ได้ 11 เลขวิ่งงวดนี้นะครับ งวด 16 เมษายน 2567 วิ่ง 1 นะครับ รอดูผลนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนเลขวิ่ง เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ คนด่านขุนทด เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ เข้ามาหลายงวด ท่านผู้ชมเพิ่นก็ส่งมาให้ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนะครับ คนด่านขุนทดนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 67 นะครับ เลขวิ่งตัวเดียว งวดนี้ได้ 1 นะครับ งวดนี้ได้ 1 บนล่าง มาได้บนล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะไปจับใส่หลักสิบล่างนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจับมาใส่นี่เลยนะครับ จับมาใส่ ติด 1 นะครับ ก็จะได้แค่สามคู่นะครับ 31 51 61 นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจับคู่ให้นำเลย <laughs> เอานะครับ มาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งนะครับ พร้อมสูตรแล้วก็หลักสิบล่างนะครับผม มาเบิ่งนำกันครับ แคปหน้าจอเด้อครับท่านผู้ชม อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีคนด่านขุนทดนะครับ อันนี้ครับเป็นสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม <coughs> งวดที่ผ่านมาบ่าวเฒ่าก็ให้เบิ่งนี่ครับ ได้ 0 มา 90 นะครับ มาได้บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาแสงเป็นเงาบ่ทั้งพี่ ค่อยบ่เป็นเงานะพี่น้องเนาะ นะครับ งวดนี้นะครับ ตั้ง 481 นะครับท่านผู้ชม 1 หลักร้อยบวกหลักร้อย 4 บวก 4 ได้ 8 บวกหลักหน่วย 1 ได้ 9 9 บวก 2 คงที่ได้ 11 เลขวิ่งตัวเดียวงวดนี้ได้ 1 นะครับ คนด่านขุนทดนะครับท่านผู้ชม และก็สูตรท่านผู้ชม สูตรวิธีคิดหลักสิบล่าง <laughs> ท่านผู้ชมเห็นไหมครับผม วิธีตั้งนะครับผม อันนี้ของงวดที่ผ่านมาได้ 790 นี่ครับ วิธีคิดตามนี้ได้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ งวดที่ผ่านมาได้ 790 นะครับ เพิ่นส่งสูตรมาให้บ่าวเฒ่าคิดเองพร้อมนะครับ สูตรอาจจะไปหลายเซียนหลายอาจารย์แล้วนะพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้มานะครับ อันนี้เป็นของงวดที่แล้วด้วยครับ เขาต้องตั้งเอาพี่น้อง งวดนี้ 10 ล่างนะครับ ได้ 356 หลักสิบล่างนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ 10 ล่างงวดนี้ 356 นะครับ เห็นบ่ท่านผู้ชมนะ เพิ่นส่งมาให้นะครับ สูตรเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ แคปได้ทันบ่ท่านผู้ชม <laughs> เอา 10 ล่าง 356 บ่าวเฒ่าได้จับมาใส่เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งตัวเดียว 1 บนล่าง เอามาติด 1 เลยครับ 31 51 61 นะครับ หลักสิบล่าง เพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับผม 790 นะครับ เลขวิ่งเพิ่น เลขวิ่งตามสูตรได้ 0 มา นี่งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วได้ 0 นะครับผม ได้ 0 มานะครับผม แล้วก็หลักสิบล่าง 790 จับคู่ก็จะได้ 70 90 00 นะครับ มา 90 บ่าวเฒ่าก็ได้จับคู่ให้เลยท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่าจับคู่เองนะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งตัวเดียวมาได้บนล่างคือ 1 นะครับ หลักสิบล่าง 356 นะครับ จับใส่เลย 131 51 61 นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะ ผู้ใดอยากได้สูตรก็แคปเอานะครับ นี่ครับผม หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วย แล้วก็บวก 2 คงที่นะครับ ก็จะได้เลขวิ่ง เลขเด่น เลขวิ่งตัวเดียว งวดนี้ได้ 1 นะครับ มาได้บนล่างนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวได้ 1 <laughs> เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมลงให้ด่วนๆนะครับ สูตรนะครับผมอาจจะได้มาตรงกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้หลายเซียนหลายอาจารย์เพิ่นกะได้สูตรมานะครับผม บรรยากาศบ้านเฮาตอนค่ำคืน เสียงภาพยนตร์นะครับ บ้านตรงข้าม หมู่บ้านติดกันพี่น้อง มีงานบุญนะครับท่านผู้ชม เอาขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ